แคทนะครับแคท 305B
แม่ครูบาอาจารย์นะครับมา สวดมาติกานะครับในเวลา 13 นาฬิกา
เคลียร์พื้นที่ ดินนะครับ บริเวณ
นะครับในเวลา 13 นาฬิกาเราจะเริ่มสู่พิธี
สวนป่านะครับ อันนี้จะเป็นดิน
ทางศาสนพิธีนะครับ
โคลนนะครับ
ก็จะมี
ดูการทำงานของเจ้าแคทครับ
พระไตรกรนะครับเป็นผู้นำ
เจ้านี้ไซส์เล็กครับ
ไหว้พระสมาทานศีลอาราธนาศีล
กระทัดรัดดีจังครับ
อาราธนา
เดินเครื่องเบาๆครับ
นะครับ
ไม่รีบไม่เร่ง
พ่อแม่ครูบาอาจารย์สวดมาติกาบังสุกุลนะครับ
ดึง
หลังจากนั้น
นิ่มๆเข้ามาครับ ยก
ก็จะได้เรียนเชิญนะครับแขกที่มาร่วมงานนะครับได้ทอดผ้า
ดูจังหวะเคลียร์พื้นที่ครับ
บังสุกุลนั้นนะครับทั้งหมด มีอยู่4ชุดนะครับชุดละ10ท่านนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ
ชุดละ10 ท่าน ทั้งหมด 4ชุดนะครับ
เอามาดูการทำงานของเจ้าแคทนะครับ
ก็ได้
305B นะครับ เคลียร์พื้นที่
ปูอาสนะสงฆ์นะครับไว้10นะครับ10 รูปนะครับ
บริเวณสวนป่านะครับ นี่เคลียร์นิ่มๆครับ
ส่วน พระสงฆ์ที่จะมาร่วมงานเราก็จะมีนั่งข้างหลังนะครับที่จะมีเก้าอี้
จังหวะ
นะครับ
ดึง
ไว้ให้ท่านนั่งข้างหลัง
รุ่นนี้
นะครับ ในส่วน
ไปนิ่มๆครับเครื่อง
ผู้ที่จะ
ช้าๆ
มา ทอดคนขออาหารสด
สวนป่านี่อยู่ในวัดนะครับ
นะครับมี
วัดป่า
ทั้งหมดนะครับ4ท่านแล้วก็4ชุด นะครับชุดที่ 5จะเป็นชุดที่ถวาย
ดูการทำงานครับ
นะครับ
ดินค่อนข้างเหนียวนะครับ
ปัจจัย
เป็นดินเหนียว
นะครับ 10ชุดเหมือนกันนะครับ
อมน้ำเลยครับ
ส่วนวันนี้นะครับมี
ในการเดิน
ท่านสนองอินทนนท์นะครับ สำนักงานเกษตร
ครับชิวๆครับ
จังหวัดสกลนครนะครับจะเป็นประธานในพิธีนะครับในครั้งนี้
control ครับ
นะครับก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ให้น้องเรารับประทานอาหารนะครับให้เสร็จไปนะครับหลังจากเที่ยงไปแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ กำชับมานะครับ ให้เรานะครับ เตรียมความพร้อมนะครับให้เรียบร้อยเราจะไม่มี
เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เนี่ยน้ำมันจะหมดครับ
การเลี้ยงนะครับการกินกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องตั้งโต๊ะนะครับนั่งให้เรียบร้อย
เอาน้ำมันมาเติม
ก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องที่มาร่วมงานด้วยนะครับ พอเจ้าหน้าที่นะครับท่านก็จะเข้ามาทำพิธีนะครับเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ
เติมน้ำมันพอดีครับมา
ส่วนที่ พิธีการนะครับกำหนดการพิธีการต่างๆนั้นนะครับหลังจากที่
ดูการเติมน้ำมันครับ
ทางท่านญาติหรือว่าผู้ที่มาร่วมงานนะครับได้
พี่ขออนุญาตถ่าย YouTube เลยเด้อ
ไทย
ยกงาน รถการทำงานได้ซื้อดอก
ไปรอ
น้ำมันอย่างครับนี่ดีเซลวะ
แก้ว ไปเองนะครับ
เติมน้ำมันดีเซลครับ
ไปรอตอนนั้นนะครับมี
305B เจ้าแคทนะครับ
5 ชุดนะครับ มี5ชุดนะครับส่วน
เคลียร์พื้นที่ออกก็ซื้อป่ะครับ
เองนะครับมี นะครับ ในส่วนของ
เพื่อให้ตักออกบ่หรือให้
นะครับ ที่
อ๋อ
กำหนดการนะครับคื เวลา นะครับ
หมู่บ้านพาเด็กน้อยไปเรียนนั่น แมคโครครับมันมาเห็นมื้อนี้โอ้คือสิหนักคักไปเรียนอยู่อั่นซีสตาร์นั่นแหม อันบักแมคโครน้อยเขา ให้เล่น 3-4 คันอยู่นั่น
จากที่ เรา
มื้อนี้มันไปอีกแล้ว
ที่
แต่มันอยู่เนี่ยก็สิ
ประชาสัมพันธ์
น้อยน้อยมันมักแต่ต้องไม่พอ
ลงนะครับ
เปลียงน้ำมันบ่ครับนี่
มี
ใช้
เรียบร้อย
ถังนี่ใช้ได้โดนบ่
เบิดมือหมดเลย
โอ้
ไม่600 700
ครับ
100 บาท
นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้
500ก็เบิดมือแล้ว500เหลืออยู่
ส่วนมากเขาอั่นงานเขานี่
นะครับ
ตักไอ้ท่อบ่พวกรับเหมาท่อคือ สร้างบ้านจั่งซี้บ่หรือขุด
อ๋อเห็นงานรถวัด
ในวันนี้นะครับ
รถวัดรถวัด
โอ้รถวัดบ่นี่ครับ
รถกู
อ๋อ
นะครับก็
น้ามาขับประจำอยู่นี่บ่
เนี่ย
ที่ดีก็ขอ
โอ้ผมว่ามันรับงานข้างนอก <laughs>
งานมันอยู่นี่หลายเนาะเฮ็ด
ครับ
งาน
เอาคันไทบ้านมาขอไปช่วยได้บ่คือจั่งใด
มาคุยกับเพิ่นเนี่ย
ครับว่าสมมุติน่ะนะสมมุติเพิ่น
งานส่วนร่วมงานเนี่ยไปอยู่
แม่นแม่นงานขุดลอกไอ้คลองน้ำจั่งซี้แหมแต่ว่าเราก็มีค่าให้จั่งซี้
แล้ว
ครับครับ
งานส่วนร่วม
นี้นะครับท่าน
ช่วยอยู่แล้ว
น้ำท่วมน้ำหยังที่เราเคลียร์ให้เพิ่นจั่งซี้เนาะ
เที่ยว
แล้ว นะครับ
นั่งไปทั้งคนก็ละบ่ได้ใส่ เดี๋ยวก็หลายเดือน
นะครับ
แล้วก็
ก็ขอเรียนเชิญ
โอ้ได้หมดมื้อเลยติ
ที่
เจ้าก็สิบ่ลงไว้จังบ่
คณะเจ้าภาพนะครับท่าน นะครับ เพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อย
น้าผมนั่งนี่ได้บ่ อยากนั่งเบิ่งนำได้บ่ มันอันตรายบ่
อันตรายแล้ว
เตี้ย
เวียงหน้าเวียงหลังแล้วก็บ่เวียงนี่ก็บ่
เตี้ย
ขออนุญาต
ดี บ่ได้เวียง
ประชาสัมพันธ์
โอเคครับ
ให้กับ
ครับผมบ่เป็นหยังครับ
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
นี่ก็เร่งต่อนะครับดู อันนี้ที่สอบถามนะครับเป็นรถของวัดนะครับ วัดป่า ดูการทำงานนะครับเคลียร์พื้นที่ โอ้ตักนี้ยังดีๆอยู่เลยครับ ดูการเคลียร์ เป็นรถของวัดป่านะครับวัด ป่า ดูการตักนิ่มๆครับ คนขับก็ทำงานที่วัดนะครับ โอ้ดูตัก นิ่งๆเลยครับ เดินเครื่องเบาๆ อือหือ
ใครที่จะ มาคารวะนะครับ ก็เรียนเชิญได้นะครับคารวะ ศพนะครับเรียนเชิญได้นะครับใน
เออ
ศาลาบำเพ็ญการกุศลนะครับ
ตัวเล็กแต่ว่าทำงานค่อนข้างคล่องนะครับ ดูตักก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ มีใบดันหน้าด้วย ค่อนข้าง ใช้งานได้ดีครับสำหรับเจ้าแคทตัวนี้ ดู control ก็ไม่ ได้ตอบสนองเร็วครับ control ดูคนขับ
ครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงบริเวณนะครับที่ ศาลานะครับบำเพ็ญการกุศลนะครับ
ไปนิ่งๆเรื่อยๆนะครับ สอบถามเจ้าของก็บอกเป็นรถของวัดนะครับ ทางวัดเขามีรถประจำ ท่าน นำมาถวายที่วัดนะครับ ทางวัดก็เอามาใช้ใน ส่วนของ กิจกรรมในวัดนะครับ เป็นวัดป่านะครับ ดู บรรยากาศในวัดนะครับวันนี้ก็มีงานนะครับงานขาวดำพระราชทานเพลิงนะครับ ที่สว่างแดนดินครับนี่งานอยู่ที่สว่างแดนดิน ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ ที่รับชมทุกท่านนะครับขอบคุณ 36,000 user นะครับที่ ติดตาม เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้ามา พาท่านผู้ชมมาชมใหม่นะครับขอบคุณครับ